หากชีวิตถึงทางตัน มืดมนไปหมด มืดแปดด้าน ให้ตั้งสติใหม่ให้ดี อย่าทำบาปเพิ่มเป็นอันขาด อยากขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตา เมื่ออยู่ตรงหน้าท่าน ให้ทำจิตให้สงบ ระลึกรวมทุกบุญที่เคยทำมา ให้กล่าวอธิษฐานขอพรแบบนี้ ขอน้อมอุทิศบุญทั้งหมดที่ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อเราทำมาทุกภพชาติ ขอน้อมถวายพระรัตนตรัย และชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และขอบุญบารมี ขอพรอันประเสริฐ แผ่ลงมาอย่างข้าพเจ้า ให้มีพลังบุญ เกิดกำลัง เกิดปัญญา ขออำนาจแห่งบุญบารมี หนุนนำข้าพเจ้า ให้พ้นจากอุปสรรคกรรมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ด้วยเทอญ และให้รักษาศีล สร้างบุญ ทำความดีพร้อม อธิษฐานอย่าหยุดจนกว่าจะสำเร็จ ขอบุญรักษา ธรรมะคุ้มครอง พ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตา เทวดาค้ำชูทุกท่านเทอญ ธ.ธรรมรักษ์